ใครที่กำลังมองหาร้านเติมโรบัคระบบ วี ไอ พี Server และ ไอ ดี Pass รับฟาร์มแบบต่างๆ บริการดีบริการทันใจต้องร้านมารุช็อปเท่านั้น แถมยังรับกดผล game pass รวมถึงไอเทมต่างๆ สุดท้ายดี ทางร้านยังมีบริการขายไก่ตันพร้อมหมัดและดาบราคาถูก ถ้าใครสนใจ สามารถติดต่อสั่งซื้อได้ที่ลิงก์เพจด้านล่างหรือเว็บไซต์ได้เลยนะครับ
เอาเรื่องผมก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักนะครับผมนะฮะสำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปวิดีโอนี้ก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมนะฮะเวลาตอนนี้น่าจะเป็นเวลาเลิกเรียนกันแล้วหลายๆคนเลยนะครับผมนะฮะสำหรับใครที่ไปโรงเรียนก็ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะครับผมนะฮะใครที่ไม่ไปโรงเรียนนะครับผมนะฮะหรือว่าโรงเรียนปิดแล้วก็ถือว่าเป็นเรื่องดีอีกเช่นกันนะครับผมนะฮะจะได้พักผ่อนสมองเลยนะครับผมนะฮะหลายคนอาจจะปิดเป็นเวลาสามเดือนนะครับผมนะลืมไปเลยว่ากูเคยเรียนอะไรประมาณนี้แต่มันไม่ใช่ประเด็นหลักของเรานะครับผมนะฮะแต่ประเด็นหลักของเราก็คือในคลิปวิดีโอนี้ของเราเนี่ยเราจะพาคุณผู้ชมนั้นมาดูสิ่งที่น่าสนใจกันนะครับผมนะฮะซึ่งเป็น spoil เล็ก spoil ใหญ่ก็ไม่รู้แหละนะครับผมนะฮะล่าสุดเนี่ยมัน spoil ออกมาประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงที่แล้วนะครับผมนะฮะโหคนดูโคตรเยอะเลยบอกเลยนะครับผมนะฮะเป็นการอัปเดตครั้งใหญ่ที่ใหม่กว่านะครับผมนะฮะความรู้สึกนะครับผมนะฮะเหมือนได้เล่นเกมใหม่อะไรประมาณนี้นะครับผมนะมันมีการปรับใหม่แบบโอ้โหโคตรเยอะนะครับผมนะไม่ว่าจะเป็นหน้าต่าง ยู ไอ ต่างๆหรือจะเป็นทางด้านของเกาะหรือจะเป็นอาวุธก็ตามแต่นะครับผมนะฮะคือมันแทบจะจำไม่ได้เลยนะครับผมนะว่าเกมนี้คือเกม Blox Fruits นั่นเองนะครับผมนะเป็นยังไงนะครับผมนะไปรับชมรับฟังกันเลยนะครับผมนะใครที่กำลังมองหาเพื่อนในการเล่นเกมแนะนำแอป Gamingo เลยซึ่งแอปตัวนี้มีเหล่าเกมเมอร์มากมายที่ใช้งานมากกว่า ห้า ล้านคนซึ่งแอปตัวนี้นะครับผมมีภารกิจประจำวันสะสมเพชรให้ครบตามข้อกำหนดเพียงแค่ลงชื่อเข้าใช้หรือกดดูคลิปวิดีโอสั้นๆก็สามารถรับเพชรได้สูงสุดวันละหกสิบเพชรสะสมให้ครบหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองเพชรสามารถนำไปแลกเป็น Robux หนึ่งร้อย Robux ได้ทันทีหรือถ้าสะสมครบเก้าร้อยหกสิบเพชรเราสามารถนำไปแลกเป็น Robux ได้แปดร้อยหนึ่ง Robux ไม่ต้องกลัวนะครับผมนะว่าจะสะสมเพชรไม่ทันเพราะกิจกรรมนี้จัดระยะยาวอีกทั้งยังมีฟังก์ชันจับคู่แบบรวดเร็วเพียงแค่สามวินาทีเท่านั้นเราสามารถใช้ฟังก์ชันนี้ในการหาที่เล่นเกมได้อีกด้วยนะครับอย่างเช่นนะครับผมนะพี่จะเลือกเป็นทางด้านของ Roblox นะครับผมนะแล้วก็เลือกเป็นทางด้านของ map Blox Fruits นั่นเองนะครับผมนะแล้วก็กดยืนยันไปเลยครับรอสักครู่นะครับโอเคหลังจากเข้ามาแล้วนะครับผมนะฮะเราก็เริ่มทักทายได้เลยนะครับผมนะฮะอย่างเช่นเอ่อฮัลโหลสวัสดีครับ
เอออย่าแหกปากดิกูแบนนะ
ฟังก์ชันเร่งความเร็วเกมนะครับผมเราสามารถเร่งความเร็วโดยการกดเลือกเกมนั้นๆนะครับผมนะแถมยังลบขยะภายในเครื่องอีกด้วยช่วยปิดแอปต่างๆนะครับผมนะที่ทำงานอยู่เบื้องหลังเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการเล่นเกมนะครับผมนะทำให้ไม่ค้างแล้วก็ไม่กระตุกแบบนี้เลยพุ่มเอ้ยมันไปไหนวะ อ้าวใครที่กำลังมองหาเพื่อนเล่นเกมอย่าลืมไปโหลดแอป Gamingo กันด้วยนะครับหรือกดลิงก์ด้านล่างคลิปถ้าใครชื่นชอบก็อย่าลืมให้ห้าดาวกันด้วยนะครับผมนะน้องๆเปิดฉากมานะครับผมนะเราจะเห็นทางด้านของโลกแรกนะครับผมนะฮะในเวอร์ชั่นเก่านั่นเองนะครับผมนะฮะรู้สึกเหมือนว่ามันจะเน้นเป็นเกาะกลางซะส่วนใหญ่เลยนะครับผมนะฮะซึ่งบอกกันเลยนะครับผมนะไม่ว่าจะเป็นทางด้านของเราโจรสลัดหรือจะเป็นทางด้านของเราทหารเรือก็ตามแต่นะครับผมนะต่างแย่งชิงวันพีซกันนะครับผมนะหรือว่าแย่งชิงสมบัติแย่งชิงอำนาจหรือว่าความเป็นใหญ่นั่นเองนะครับผมนะบอกกันเลยนะครับผมนะคลิปวิดีโอตัวนี้พี่รับชมมาแล้วนะครับผมนะฮะน่าจะประมาณ สามสี่ รอบแล้วนะครับผมนะฮะถามว่าทำไมถึงดู สามสี่ รอบมันน่าสนใจขนาดเลยเหรอเปล่าครับผมนะฮะกูดูไม่รู้เรื่องนะครับคุณผู้ชมเออนะครับผมนะเราก็เลยต้องกลับมาดูอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะครับผมนะฮะเท่าที่คุณผู้ชมเห็นนี้น่าจะเป็นทางด้านของปราสาทการที่ถูก rework เข้ามาหรือว่าปรับใหม่เข้ามาอย่างแท้ true เลยนะครับผมนะฮะรู้สึกได้เลยนะครับผมนะฮะปราสาทตัวนี้ที่ถูกปรับมาเนี่ยค่อนข้างที่จะมีมิติมากกว่าเดิมนะครับผมนะฮะมีสีสันและเสียงเนี่ยค่อนข้างที่จะ advance มากกว่าเดิมด้วยนะครับคุณผู้ชมฮะและต่อมานะครับผมนะฮะนี่ก็คือมารีนฟอร์ดนะครับผมนะฮะที่ปรับโฉมเข้ามาใหม่โอ้โห โคตรเท่เลยครับผมนะฮะโอ้โหไม่คิดไม่ฝันเลยนะครับผมนะเฮ้ยโฆษณามายังไงวะเฮ้ยโอเคเรามาต่อกันนะครับผมนะฮะซึ่งบอกกันเลยนะครับผมนะคลิปวิดีโอตัวนี้มันยาวมากกว่าสิบนาทีนะครับผมนะเดี๋ยวพี่จะพูดหรือว่าจะสรุปให้ฟังคร่าวๆแล้วกันนะครับผมนะฮะว่ามันหมายถึงอะไรนะครับผู้ชมซึ่งบอกกันเลยนะครับผมนะคลิปวิดีโอนี้เข้ามาพูดถึงเกี่ยวกับอัปเดตล่าสุดนะครับผมนะว่ามีเกาะอะไรบ้างที่มีการ revamp บ้างนะครับผมนะฮะในเรื่องของการแบบปรับหน้า ยู อง ยู ไอ นะครับผมนะฮะไอเทมต่างๆนะครับก็เขาพร่ำเพ้อไปเยอะเลยเหมือนกันนะครับผมนะเป็นภาษาอังกฤษนั่นแหละแต่พอดีแบบพี่ไม่ได้เก่งนะครับผมนะก็คือแบบเออเขาให้เรียนแต่เราไม่เรียนอะไรประมาณนี้นะครับก็บอกเลยนะครับผมนะการศึกษาสำคัญมากนะครับผมนะฮะแต่พอดีพี่แปลไม่ได้นะครับผมนะก็ขออภัยด้วยละกันในเรื่องของข้อมูลตรงนี้นะครับแต่เท่าที่จับใจความได้เนี่ยนะครับผมนะฮะก็เยอะพอสมควรเลยเขาบอกว่ามีการปรับเปลี่ยนเรื่องของเกาะต่างๆด้วยนะครับผมนะฮะโดยเฉพาะโลกแรกแล้วก็โลกสองเนี่ยนะครับผมนะเหมือนจะมีการปรับครั้งใหญ่เลยนะครับผมนะน่าจะมีหลายๆเกาะเลยนะครับผมนะทำให้เรารู้สึกว่าน่าจะต้องเซอร์ไพรส์แน่นอนนะครับแล้วก็โลกที่สองเนี่ยนะครับผมนะฮะมีอีกหลายๆเกาะอีกเช่นกันนะครับผมนะฮะที่ถูก revamp เข้ามาด้วยนะครับผมนะเพราะว่าหลายสิ่งหลายอย่างนะครับผมนะมันเก่าแล้วเพราะว่ามันเป็นอัปเดตตั้งแต่ต้นๆเลยนะครับผมนะฮะเพราะว่าปัจจุบันนะครับผมนะฮะมีเทคโนโลยีที่แบบล้ำหน้าล้ำสมัยไปแล้วนะครับผมนะก็มีการสร้าง map ขึ้นมาค่อนข้างที่จะง่ายขึ้นนะครับก็รู้สึกว่ามันจะ smooth ขึ้นด้วยนะครับผมนะในเรื่องของการควบคุมผ่านโทรศัพท์มือถือนะครับแล้วก็มีทางด้านของระบบดาบนะครับผมนะที่มีการ revamp เข้ามาด้วยนะครับผมนะฮะมีหลายดาบเลยนะครับผมนะที่มีการปรับเปลี่ยนเข้ามาอาจจะมีดาบบางดาบที่รอเซอร์ไพรส์เราอยู่ก็เป็นไปได้นะครับผมนะฮะรวมไปถึงนะครับผมนะหน้าต่าง ยู ไอ ต่างๆนะครับผมนะฮะมีการปรับเปลี่ยนหมดทุกอย่างเลยนะครับผมนะแล้วถามว่าผลใหม่ผลแก๊สล่ะจะมีมาไหมนะครับผมนะฮะอันนี้ก็ต้องรอดูต่อไปนะครับผมนะพี่ก็ยังไม่กล้าที่จะฟันธงว่ามันจะมีหรือเปล่านะครับเพราะว่ามันอยู่ในช่วงที่มันเป็นการปรับเปลี่ยนใหม่นะครับผมนะฮะเป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อนั่นเองนะครับผมนะฮะของใหม่อาจจะยังไม่มีนะครับผมนะอาจจะเป็นการปรับแล้วก็เปลี่ยน skill อะไรประมาณนี้นะครับผมนะฮะอ้อเกือบลืมเลยนะครับผมนะทางด้านของผล control แล้วก็ผลดราก้อนบอลนะครับทุยไม่ใช่ผลมังกรนะครับผมนะฮะเหมือนจะมีการปรับเปลี่ยนมาด้วยนะครับผมนะฮะก็รอดูว่ามันจะโหดขึ้นหรือว่ากากลงหรือว่าจะเล่นยากขึ้นขนาดไหนก็ต้องรอดูต่อไปนะครับผมนะฮะโอเคในคลิปนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้ละกันนะครับผมนะฮะในเรื่องของเกี่ยวกับข่าวสารข้อมูลนะครับผมนะใครที่ชอบคลิปวิดีโอนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับผมนะฮะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนั่นเองนะครับผมนะฮะขอบคุณมากเลยนะครับผมนะที่รับชมคลิปวิดีโอนี้ตั้งแต่ต้นยันจบนะครับผมนะโอเคไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสวัสดีครับโอ้โหโคตรพรีเมียมเลยครับผมดูว่าคนละเกม
So you're still thinking.